เรามาดูกันว่าเวลาเราพูดถึงฮอร์โมนนะฮะเราจะเห็นว่าฮอร์โมนที่สำคัญโดยเฉพาะในคุณผู้หญิงก็คือฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนนะครับฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนต่อมหมวกไตนะครับฮอร์โมนอินซูลินฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งก็เป็นฮอร์โมนที่พบในคุณผู้หญิงเช่นกันนะครับการเปลี่ยนแปลงระดับของเทสโทสเตอโรนในผู้หญิงมีความสำคัญมากเพราะว่าจะทำให้มีกลุ่มอาการหนึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเกี่ยวข้องกับการมีระดับเทสโทสเตอโรนสูงอย่างไรนะครับ growth hormone รวมไปถึงฮอร์โมนที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของ sleep การนอนด้วยก็คือเรื่องของฮอร์โมนเมลาโทนินนั่นเองนะครับ เอาละถัดมานะครับมาดูรูปนี้กันทุกคนจะเห็นว่าปัจจัยที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความแก่ชราของเรานะครับหรือเราเรียกว่าเป็นเรื่องของ aging process นั้นมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยทางด้านฮอร์โมนเนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ biological factor นะครับอายุเพศมีฮอร์โมนเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนสำคัญนะครับเรื่องของกรรมพันธุ์ genetic เรื่องของการดูแลตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์การกินนะครับการนอนเรื่องของการออกกำลังกายนะฮะการดูแลสุขภาพผิวพรรณของเรานะครับต่างคนก็จะแตกต่างกันไปสิ่งแวดล้อมมีผลไหมมีผลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอากาศเอ่ยเรื่องของ pollution นะครับการสัมผัสแสงแดดนะฮะซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เราอยู่ในสังคมที่มีมลพิษมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสารพิษตกค้างทางอาหารน้ำดื่มนะครับรวมถึงอากาศที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้อีกด้วยซึ่งปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้ครับเราเรียกเป็น epigenetic เนาะมันมีผลกับเรื่องของการแสดงออกของยีนของเรานะครับจะเห็นว่าฮอร์โมนก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญเนาะถ้าฮอร์โมนเปลี่ยนนะฮะจะเห็นว่าแนวโน้มอายุมากขึ้นทุกคนเห็นกราฟนี้ไหมเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนนะครับเทสโทสเตอโรน growth hormone หรือแม้กระทั่งฮอร์โมน ดี เอช อี เอ จากต่อมหมวกไตนะครับก็ต่ำลงด้วย อ่าในขณะเดียวกันฮอร์โมนเมลาโทนินนะครับซึ่งเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการนอนก็ต่ำลงเช่นกันนะครับอันนี้ต้องบอกว่า คนเราเนาะก็อายุมากขึ้นร่างกายก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าใครมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดีไม่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีอย่างเช่นกินอาหารไม่ได้ครบถ้วนนะครับนอนน้อยนะครับนอนไม่พออ่า แล้วก็มี stress ที่สูงนะครับมีการสัมผัสนะครับสารพิษบุหรี่เหล้าควันอะไรพวกนี้เยอะก็จะเป็นปัจจัยที่เร่งทำให้ฮอร์โมนตกเร็วนะครับ